สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush แล้วก็อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมนะ วันนี้นะครับเราจะมาคูสกันนะครับ เพราะว่านี่นะครับผมนะดูครับดูตู้แชงครับ แชงคูส ร่างหมัดฟ้าเนี่ยกำลังจะออกในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับ ซึ่ง EX ต้องมาอย่างแน่นอนนะครับผมนะ EX น่าจะ rerun มาเนาะคนดูเนาะ คราวที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปไปนะที่ว่าผมถามว่า EX ตัวอะไรจะ rerun มานะครับ มีคนมาคอมเมนต์ว่าแฉงฟ้ามันเข้ามาจริงเว้ยเฮ้ยโคตรจะแม่นอ่ะ คนดูผมโคตรแม่นอ่ะ คนดูผมแม่นจริง วันนี้เลยก็เผื่อจะมีคนแม่นอีกนะครับอ่ะ ตัวละคร EX เนี่ยที่ยังไม่ทันได้มาเนี่ยนะครับ น่าจะมีแม่ใหญ่ฟ้านะครับ ตัวนี้แม่ใหญ่ฟ้านี่ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็มีเป็น นี่เซเฟอร์เซสเตอร์นะครับ เซเฟอร์นะครับเซเฟอร์เซเฟอร์ เซเฟอร์เซเฟอร์ยังไม่ได้มานะครับนี่ ตัวนี้ถ้ามาผมอาจจะเอาก็ได้นะ ID รองอะตอนนี้คือแบบเพชรผมแม่งร้อนรุ่มอะอยากสุ่มตัวครับ ประมาณนั้น ซึ่งผมต้องการตัวละครสีเขียวนะ ซึ่งเซตโต้ก็สีเขียวผมอาจจะเอาก็ได้นะครับผมนะ อ่ะสองตัวแล้วนะครับ มี บิ๊กขมัมกับเซเฟอร์ตัวนี้ EX ใช่ไหม โอเค EX ครับ EX โอเคถูกละ ก็จะมีตัวบิ๊กมัมกับเซเฟอร์แล้วก็ ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งนะ ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ อีกตัวหนึ่งมีสองตัวแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งอ๋อไคโดโร่เฮ้ยกูหาไปตั้งนานน่าจะเป็นไคโดโร่อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งมีแต่คนเรียกร้องให้ไคโดโร่มานะครับดู เพราะว่าคนเขาอยากได้ไปทำเหรียญกันนะครับ ช่วงนี้ ผมก็อยากได้นะครับสำหรับ ID หลักนะอยากได้มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะ 3 EX ที่กำลังจะมานะครับ ผมเนาะก็ลองเดาๆดู อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่แบบใน3ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันไม่แน่เสมอไปนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็อยากได้ EX ที่เป็นธาตุสีเขียวครับผมอยากได้ตัวไหนก็ได้ที่เป็นธาตุสีเขียวนะฮะประมาณนั้น สำหรับ ID รองนะประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าตัวอะไรจะมาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมเนาะ เพราะว่าตู้แฉงจะออกพรุ่งนี้แล้วนะครับ ใช่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับอุ้ยผมก็ลุ้นอยู่ว่าตัวอะไรจะมานะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา พูดคุยกันนะว่าตัวอะไรจะมานะครับทุกคนโอเคขอบคุณครับ